ช่วงอร่อยแบบตวง
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้ค่ะแขกรับเชิญพิเศษของมาดามตวงค่ะเป็นนักฟุตบอลฝีมือเยี่ยมค่ะค่ายเดอะสตาร์ค่ะขอเชิญพบกับน้อง GunNapatr อินใจเอื้อค่ะ
Go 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 เล่เล่เล่ เออออกกันหน่อยออกกันหน่อย ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
เนี่ย สวัสดีครัับตกลงเป็นนักบอลจริงๆไหม
บ เป็นอดีตนักฟุตบอลตอนประถมครับตอนนักเรียนประถม
เหรอคะ ชอบเล่นฟุตบอลเหรอคะ
ชอบมากครับ ทุกวันนี้ก็ยังเตะอยู่ มีเวลาว่างเมื่อไหร่นี่ก็ไปเตะกับเพื่อนตลอด
เชียร์ทีมไหนเนี่ย
ผมเชียร์สเปน
ให้ สเปน
พี่ตวงเชียร์ทีมอะไรครับ
ท่าเรือ
ถ้าตวงจะท่าเรือผมก็สุพรรณบุรี เอฟ ซี แล้วล่ะ
วันนี้นะคะน้องกันมาแล้วก็อยู่ใน ซีซั่นของฟุตบอลโลกค่ะที่บราซิลค่ะก็ต้องเป็นเมนูอาหารบราซิล
อ่า อ่า
ชื่อว่าชีสบอลหรือว่าโคซิญา
เออ
มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
อืม ดีครับงั้นผมขอเก็บลูกบอลก่อน
แรกเริ่มเลยเนี่ยมันก็คือชีสบอลค่ะข้างในเนี่ยก็ต้องมีชีส
อ่า
แล้วก็จะมีไส้ไก่ค่ะเพิ่ง
อ๋อนี่เพิ่งถอนขนเลยครับนี่เอาขนไก่มาทำนี่เหรอ
ใช่
นี่ไง
ไก่ค่ะก็จะเป็นอกไก่ค่ะเอาอกไก่นี่แหละค่ะไปต้มก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำต้มอกไก่ด้วยแล้วก็ใช้อกไก่ส่วนนี้จะเป็นส่วนของไส้ค่ะเราก็ใส่ลงไปในนี้เลย
เอ อ อันนี้คือส่วนของไส้นะครับผมท่านผู้ชม้
ไส ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของแครอทนะคะ
ครับ
แล้วก็หอมใหญ่ค่ะแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะใบกระวานนี่แหละค่ะเราก็จะโยนทิ้งลงไปในนี้บึ้งเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปของเราหอมพริกไทยดำใส่ลงไปค่ะอันนี้เขาเรียกว่าการพลูนี่ค่ะเราก็จะเสียบไว้อย่างเงี้ย
ทำไมใบมันดูแบบ อ่า เสียบเข้าไป
เราก็ใส่ลงไป
ครับ
ขึ้นช่ายค่ะ
ขึ้นช่าย
ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะเราก็จะต้มให้เนื้อไก่สุก
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไก่ออกมาฉีกแล้วก็เก็บน้ำซุปไว้ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วหลังจากที่ต้มไก่ไปยี่สิบนาทีค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ละค่ะ
เล็กจริงผม
แล้วก็นี่น้ำซุปค่ะเดี๋ยวน้ำซุปเราจะไปทำแป้งค่ะเนื้อไก่
ครับ
เราจะเอามาทำไส้ครีมชีสใส่ไปเลยค่ะหมดเลยค่ะ
ไส้ หมดเลยครับ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ผสมกันเลยค่ะ บีบีให้มันเข้ากันค่ะเราก็จะสับหอมใหญ่เล็กๆค่ะผสมลงไปในนั้นด้วยเอาไก่ ผสมลงไปเลยคนให้เข้ากันเลยค่ะ
หมดเลยนะฮะ
น้องใส่นี้ไปก่อน
อ่ะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่
อ่ะ อันนี้
นี่ไง
ผักชี ปาปริกา
ปาปริก้าพริกปาปริก้านะครับไม่เผ็ดจนเกินไป
เดี๋ยวเราต้องใส่มะเขือเทศสับด้วยค่ะ
เอาละครับมะเขือเทศใส่ลงไปแล้ว
คลุกๆไว้ประมาณนี้ค่ะพริกไทย ใส่ไปนิดนึงเกลือค่ะแล้วก็
พริกไทยใส่เข้าไป พริกไทยแล้วก็เกลือ
ค่ะคลุกเอาไว้แค่นี้แหละ
อ่า
ในส่วนของแป้งนะคะคุณผู้ชมก็จะมีน้ำซุปเราจะตั้งน้ำซุปให้เดือดอีกครั้งค่ะแล้วเราค่อยใส่แป้งแต่ตอนนี้ใส่เนยลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยน้ำซุปแล้วก็เนยเดือดแล้วค่ะเราจะใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ แล้วก็คนคนคนตัวแป้งเนี่ยก็จะหอมด้วยกลิ่นของน้ำซุปเรา
ใช่ครับ ใครจะไปคิดว่าขนาดแค่ตัวแป้งนี่มันต้องมีรสชาติจาก
เห็นไหมคะ
น้ำซุปอะไรต่างๆด้วยเนาะเอาละครับ ได้แป้งมาแล้วนะฮะ
นี่ค่ะ
ฮึบ
เดี๋ยวได้แป้งแล้วตีไข่
โอ้โห ถ้าของการตีไข่เนี่ยนะฮะ
แบบไข่เจียวค่ะ ตอนนี้นะคะคือน้ำจิ้มค่ะก็จะเป็นมะเขือเทศซาลซ่าเนี่ยค่ะ
มา
น้ำสลัดตัวนี้ก็จะมีน้ำส้มสายชู
ครับ น้ำส้มสายชู
ค่ะเกลือ
เกลือ
พริกไทย
พริกไทย
น้ำมันค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
หอมแดงสับผักชี
อ่า
คลุกคลุกไว้ทำไปร้องเพลงให้มาดามตวงฟังได้ไหม
คลุกไว้ นั่นน่ะ อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลาโน้ตแป้งด้วยวันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครนวดแป้งอยู่
เดียนเองค่ะ
นี่
ทำเพลงเสียเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็นวดแป้งนี้เห็นไหมแป้งมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมเอาแป้งหั่นออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะทำเป็นถ้วย
อ่า
เราก็ใส่ไส้ลงไปค่ะแล้วเราก็ปิด ปิดแป้งเห็นไหม เราก็รวบมา ให้มันเหมือนกับ
ลูกฟุตบอล
หัวแหลมๆนิดนึงประมาณนี้
เป็นสไตล์บราซิล
นี่คือชีสบอลโคซินยา
ย่านะครับผม
เราก็ทอดก็ชุบไข
คลุกกับ ไข่เอาไว้
่ มือหนึ่งถ้าเลอะไข่
ครับ
เราจะไม่ลงไปคลุกในนี้อีกไม่งั้นเนี่ย
เละเทะไปหมด
ขนมปังป่นมันก็จะติดมือนี้เราด้วยก็จะต้อง
อ่าต้องแบ่งมือให้ถูก
แบ่งมือให้ถูก
ฮึบ
เอ๊บ
happy
happy เก่งมากครับ
เตรียมตัวและจะทำการทอด
เอาแล้วค่ะ ทอดเลยนะ
ณวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยไฟต้องอย่าร้อนมากไฟประมาณปานกลาง
เหมาะมากๆกับการที่ดูฟุตบอลโลกในปีนี้ เอาละครับผมตอนนี้ฮะเสร็จแล้ว
อ่ะ และเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป
รับประทานกันนะครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับของว่างต้อนรับเทศกาลบอลโลก ชีสบอลทอดสไตล์บราซิล ชีสบอลทอดกรอบนอกนุ่มในจากเนื้ออกไก่ รวมกับความหอมจากชีส ผักชี หอมใหญ่และเครื่องเทศ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มสุดฮิตของคนอเมริกาใต้อย่างมะเขือเทศซาลซ่า รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรไปทราบจากคุณกันได้เลยครับ
เมนูนี้ชื่อว่า
โคซินา
โคซินยา
โคซินยา
เป็นเมนูของบราซิล
มาเลย
เอาลูกกลางๆ
ผ่าให้คุณผู้ชมดู
ถ้ากินคำหนึ่งเนี่ยเต็มๆเนี่ยคงไม่ไหวครับลูกใหญ่มากนะ
นี่ค่ะ เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะ
อร่อยครับ มีผักมีมะเขือเทศ มีแป้งที่ เราทำมาเมื่อสักครู่นี้
อืม
แล้วมันรสชาติมันมันเข้ากันดีมากๆผสมผสานกันอยู่ในนี้ฮะ
ผสมผสานกันอยู่ในนี้ น้ำผักผสมน้ำผลไม้รวมค่ะ
อันนี้ อืมต้องชิมด้วยครับ
ต้องจิ้ม มันจะทำให้รสชาติกลมกลืนกว่า
ต้องดึงหวานให้ อร่อยครับ
นี่เลย
รับรองว่าคุณจะดูบอลโลกในปีนี้อย่างมีความสุข
อืม
ลงทุนถึงกับบินไปเอาสูตรจากบราซิลเลยเนี่ย
สองคน
และฟุตบอลโลกและ
และฟุตบอลโลก
โค
และโคซินยา
ซินยา
สรุปว่าวันนี้โคซินยาของพี่ตวงเนี่ย มัน work หรือเปล่าคะ
work มากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้มารับประทาน
ขอบคุณค่ะ
โคซินยาที่อร่อยแบบนี้แล้วก็เป็นเมนูที่เข้ากันมากเพราะว่าการชอบดูบอล
พี่ตวงชอบดูคอนเสิร์ต นี่
ต้องห้ามพลาดคอนเสิร์ตผม ten Years of Love The Star in Concert นะครับผมจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ไปดูได้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้
ครับ
ขอฝาก
โอ้
น้ำผลไม้ชบา ไปให้คุณแม่แล้วก็คุณพ่อน้องกันด้วยที่คุณพ่อเสียงดีมากพี่ตรงจำได้ทานกันทั้งบ้าน
อ๋อแล้วผมอ่ะ ขอบคุณมากคร
ทั้งบ้านเลยค่ะค่ะ
ั บ
แล้วก็สเปรย์ปรับอากาศ King Stella Nano Active ค่ะ
โอ
แล้วก็น้ำยาเช็ดกระจก
้
King Stella สะอาดใสไร้แอมโมเนียค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ